นี่ครับลูกหลานคุณพ่อ
สวัสดีครับพบกับช่องผู้กองช้าง Jo1 Official
รอดคุณแม่เนืองนี่นะลูกหลานมาโมทนาสาธุกระต้นป่าของเราติดตามมาด้วยคุณเปรมฤดี
วันนี้วันออกพรรษาครับวันที่ 7 ตุลาคม 2518 ครับก็
หรือว่าพี่ผู้ของเรานี่
จะมีการร่วมด้วยช่วยกันว่าครับมีการ
มาโมทนาสาธุนะครับนี่
ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเด้อวันนี้ครับนี่ที่วัดท่ากระทุ่มตำบลหลุมเขาอำเภอโนนสูงโคราชจ้ะบ้านฉัน นี่ครับ ก็จะมีความในการก็จะช่วยกันมีตั้งกองประปา
ครับ นะครับนี่ผู้นำของเราก็มาร่วมด้วยช่วยกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา
ถวาย ค่าน้ำค่าไฟ ค่าชักทาสอะไรต่างๆครับวันนี้
นะครับท่านผู้ช่วยท่านผู้ใหญ่ท่านไวยากรณ์วัดกรรมการวัด
พี่น้องเราก็จะมาช่วยกันครับวันนี้ถือว่าเป็นวันพระ ออกพรรษาครับนี่
นะพี่น้องปู่ย่าตายายผมว่ามาทั้งหมู่บ้านเลยเนาะนี่
ครับก็จะมีรอเตรียมใส่ข้าวสารอาหารแห้งกันครับนี่
มาไม่ได้แต่ผู้ติดเตียงว่าอย่างนั้นนะครับโอ้ดีใจดีใจ
ก็มากหน้าหลายตาครับ
เนี่ยนะพี่น้องเราร่วมด้วยช่วยกัน
นี่ครับ นี่ครับเสียงโฆษกประชาสัมพันธ์
นะมีความสามัคคีรัก ใคร่กันนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเนี่ยสิ่งที่เรา
นี่ครับ ก็จะมี
ที่ภาคภูมิใจก็คือ
เตรียมข้าวปลาอาหาร
ความสามัคคีนี่แหละนะครับท่านผู้ช่วยท่านผู้ใหญ่ผู้ช่วยทั้งสองคนก็มากรรมการวัดก็มาทั้งวัด
ถวายพระคุณเจ้าครับนี่ก็เตรียมกัน นะครับสายแล้ว เตรียมก็จะช่วยกันยกครับพาเขาสำหรับเขา
นี่นะพี่น้องเราเอ้ยนะดีใจดีใจนะ
เพื่อถวายพระ นั่นนะครับพระก็จะรอฉันนะครับหลังฉันเสร็จ
ก็มีคุณพ่อชัย สีพิมาย
ก็จะให้
โมทนาสาธุกับต้นป่าอีก 100 บาท
ศีลให้พรนะครับ ออกพรรษาแล้วก็ ถวายกองพระป่า ก่อนหลังก่อนหน้านี้ครับก็จะ
ครับขอบคุณ
นี่ครับทำพิธีใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งก่อนมันจะร้อนครับเนี่ยนี่
ไม่ใช่ค่าน้ำค่าไฟ ขอบคุณช่างภาพ ร้อย
วันนี้อากาศร้อนแต่เช้าเลย
เด ชาตินะครับที่จัดท่านก็จะมาลงเฟซลงไลน์ให้พี่น้องเราเห็นพี่น้องเรามาร่วมทำบุญตักบาตรทุกครั้งก็ด้วยดีนะครับขอบคุณ
นี่ครับ นี่ เสียง พี่น้อง
นะครับ
เราครับ
นอกจากโมทนาสาธุกับต้นมะป่าแล้วก็ยังไปเสียค่าน้ำค่าไฟอีกโอ้ดีใจดีใจกับพี่น้องเราที่ร่วมด้วยช่วยกัน
จะมาครับนี่แหละครับ ครับตามไปทำบุญกัน
นะครับนี่ขอบคุณ บุคคลสำคัญอีกคนหนึ่งปู่ย่าตายาย
พี่น้อง
นะครับพาลูกพาหลานมาเนี่ย
พากันมานั่งตากแดดแดดกระเชิญร้อนวันนี้
ก็มา ช่วยมาบอกชื่อบอกเสียงบ้างนะบางทีจำหน้าได้แต่
ดูคนงาม ไม่ได้ฟังอะไรละครับเนี่ยดูแต่โทรศัพท์อย่างเดียววันวันหนึ่งมีอายดอกนี่
ก็มีคนงาม มีคนงามนะครับ
ครับ
ลูกหลาน
ดีนะยังรู้จักมาวัดเดิงเนี่ย
นะครับ
ยังว่าอยู่นี่เด็ก
อีก100 บาทเนาะนะคนงามนี่แนว
ครับมา
สุงประเทศ
ช่วยกันเด้อที่อื่นก็คงจะเหมือนกันละครับวันนี้
โดยเฉพาะเนี่ยนะครับคุณแม่น้อย
ครับ นี่ ครับเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์ฝาก
นะครับ คุณพี่ยง
สาธุชนนะครับ
มาช่วยทุกวันมาวัดทุกวันโดยเฉพาะนางรำ
ใครมีจิตกุศลอยากจะร่วมทำบุญ นะครับ
ของเรา
จะมีโครงการ
นะครับ โมทนาสาธุ
สร้างเมรุหลังใหม่นะครับเมรุหลังเก่าเผอิญมัน
ร่วมกับกองผ้าป่า ด้วยค่าน้ำค่าไฟค่า
ผ่านตั้งแต่นานแล้วครับมันก็เลยมาอยู่ตรงกลาง
ทำบุญตักบาตรชักผ้านะครับคุณแม่โยม
ที่นี่ เขามีคนซื้อที่ถวายครับ
นะครับคุณแม่น้อย
ตรงนี้นู่นนะครับ ตรง
นะครับที่เรารู้จักกันดี
เห็นตะถุงนู่นนะครับนั่นตรงนู้นแหละครับนี่มันเป็นหยาโลกหน่อยหนึ่งครับ
ท่านยังแข็งแรงนะ
เดี๋ยวก็จะ
เดินได้ตัวตรงนิดเลย
หา ทุนแหละครับจะมาสร้างเมรุตรงนู่นนะครับนู่นนู่นนู่น
นะครับก็มาโมทนากับกองผ้าป่า
เห็น ปัก ถุงก็ขาวหนึ่งครับนี่ครับ
100 บาทนี่
นี่ครับโครงการ
คุณพ่อห่วงอาจารย์เราทันแล้ว
สร้างเมรุนะครับ นี่ครับจะเป็นนั่นนี่นะครับนี่ครับนี่
100 บาทที่เห็น คุณแม่เหรียญก็มาอีก
ถ้าใครมีจิตศรัทธาอยากจะ
แบ่งบุญกันว่าอย่างนั้น
ทำบุญใหญ่ครับ อันนี้ครับที่
มาโมทนาร่วมอีกนะครับอีก 100 บาทนะครับโอ้ขอบคุณคุณแม่น้อย
เลขบัญชีนี่ได้นะครับ เด้อนี่ ธนาคารธกส. สาขาโนนสูง ชื่อบัญชีวัดท่ากระทุ่มนะครับ เลขบัญชี
บุญกลางเนี่ยมาเสียบให้คุณยายด้วยอีก100 บาทครับโมทนาสาธุ
01468299631เด้อครับ เด้อนี่ถ้าใครมีจิตศรัทธาอยากจะ
คุณแม่เหรียญค่าน้ำค่าไฟ
ก็บอกบุญมาสาธุชนครับ
ทำบุญชักธาตุนะ
นี่ครับเมนหลังนี่ครับ
ครับ
แล้วก็นี่อีกโครงการหนึ่งครับนี่สร้างศาลาการประเรียน
อ้าว อันนั้นหมดแล้วอันนั้น
นี่ก็ได้ไปประมาณ
กองกฐินกองกฐิน อ้าวช่วยตลอดเลย
70% แล้วแหละครับ นี่ครับ
เอา
สร้างยังขาดปัจจัยอีกหลายอย่างนะครับที่จะทำนุบำรุงครับเนี่ย
ใส่ทุกอย่าง อันนี้คุณปัทมาพรหมนอกไม่รู้ว่าเมียใคร
ก็จะมีแหละครับนี่ทำ อย่างสวยครับนี่
นะครับก็มาร่วมทำบุญตักบาตรติดต้นพระป่าทำบุญชักผ้า
นี่ครับทำ อันนี้ครับนี่ ติด เรียบร้อยหมดแล้วครับนี่
อันนี้อีกนะ
กัน หมาเขากันและเขาครับนี่ครับศาลาการประเรียน ข้างในก็จะสร้างอย่างดีครับ เดี๋ยวเขาไปดูกันครับ
ครับนี่ผมมีคุณ ที่เรารู้จักกันดี
นี่นะครับใครมีจิตศรัทธาอยากจะร่วมทำบุญนี่ครับเนี่ย
อันนี้ก็มีคุณแม่ม้วน
ก็ใส่หน้าตรงหน้าต่างครับยังเหลือขาดอีกหลายอย่างครับ
คุณ
อย่างเสานี่ก็
หรือว่าภรรยาของเสียวิรัต
ถ้าใครอยากคิดว่าจะร่วมทำบุญก็จะมีสลักชื่อให้ครับนี่เสาต้นอย่างงี้ก็ราคาประมาณ
แก้วกลาง ครับโมทนาสาธุกับของพระป่านี่ของคุณแม่ม้วน รักกลาง
15,000ครับเดี๋ยวเขาจะ
โมทนาสาธุร่วมกับพระป่าของเรา
ทำแบบนี้แหละครับคือทำเสาต้นนี้นี่อันนี้ต้นใหญ่ครับอยู่ระวัง
โอ้เราพี่น้องครับ ขอบคุณ
กลางนี่มันอันนี้
ด้วยค่าน้ำค่าไฟ
จะทำแบบนี้หมดแหละครับนี่
ค่า
นี่ครับนี่
โดยเฉพาะ
อันนี้ 30,000ครับ อันนี้ 15,000ครับเสารอบนอกครับนี่ก็จะทำเหมือนกันหมดนี่ครับ
เข้าวัดสำหรับพระพุทธเจ้า เยอะทุกปี
ก็ยังขาดอยู่ครับ
สำคัญก็มีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง
นี่ครับข้างหลังก็ใส่สแตนเลส
นะครับที่น้องรู้ว่าวันที่ 5 นี้วันที่9นี้ก็วันเพ็ญ
เรียบร้อยหมดแล้วครับนี่สวยงามมากครับนี่ครับนี่ แต่ยังขาดปัจจัยนะครับหากท่านใดอยากจะ
ชาติ วันที่ 18 19 เป็นการทอดวัด
ร่วมทำบุญ ก็ได้ครับ
กฐินสามัคคี
อันนี้ นี่
ถือว่ายิ่งใหญ่ของหมู่บ้านเราที่น้องคอยอยู่
นะครับฝ้าใส่ไฟใส่อะไรเรียบร้อยหมดแล้วครับนี่แต่
นะครับทางวัดเราก็ได้จัดเตรียมความสถานที่การ
ขอเชิญชวนนะครับเด้อสาธุชนอยากจะร่วมทำบุญก็ยินดีครับ
วันนี้หลังจากที่เรา
ที่วัดท่ากระทุ่มตำบลหลุมเขาอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา
ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารให้รวมทำบุญกับการทอดผ้าป่า
นะครับ
บาปของเราก็ด
ที่เลขบัญชีที่ได้กล่าวถึงเงินต้นนะครับของธนาคารธกส.
หลังจากนั้น ถ้า ว่าคณะกรรมการวัด
นะครับชื่อบัญชีวัดท่ากระทุ่มครับเลขบัญชี 01468299661นะครับเด้อ
อาจจะมีการประชุมปรึกษาหารือกันวางแผนงานในวันเทศมหาชาติก็ดีวัน กฐินก็ดีนะครับที่จะมาถึงเร็วๆนี้ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ถ้าอยากไม่มาด้วยตัวเองได้อยากจะ โอน ปัจจัยกับเขาเลขบัญชีที่กล่าวข้างต้นได้เลยครับเด้อ
รอพี่น้องเรามาร่วมทำบุญให้ครบนะครับยังมีเวลาอยู่
ครับเนี่ยครับแล้วก็รออีกแป๊บหนึ่งครับอีกหน่อยนึงก็
นะครับก็ดีนะครับ ครับฟัง
จะ
ผมมานานแล้วฟัง
อีกหน่อยนึงก็จะ
ผู้นำของเรานะครับพบปะกับบรรดาปู่ย่าตายาย
ครับเดี๋ยวรอก่อน
ลูกๆหลานนะครับก็ขอเรียนเชิญครับท่านผู้ใหญ่ประเสริฐเสียงหนูนะครับขอเรียนเชิญครับ
ครับก็ นมัสการนะครับ
หน่อยหนึ่งเดี๋ยวก็จะใส่
พระคุณเจ้าทุกรูปนะครับก็
ข้าวสารอาหารแห้งนะครับเด้อบอกบุญมายังพี่น้องทุกคน
ขอกล่าวสวัสดีนะครับ พี่น้องปู่ย่าตายายนะครับ บ้านเรานะครับชาวบ้านท่ากระทุ่มครับที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็น
แดดเชิงร้อน วันนี้แดดร้อน
วันตักบาตรนะครับเท โวโรหณะนะครับถือว่าเป็น วันภาวนานะครับออกพรรษานะครับ วันนี้15 ค่ำนะครับขึ้น15 ค่ำเดือน 11นะครับ ก็เป็น ถือว่าเป็นวันพระใหญ่
ครับ
นะครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันพระใหญ่นะครับเราก็
ที่วัดอื่นก็คงจะมีประเพณีคล้ายๆกันนะครับนี่
มีพิธีนะครับที่
ครับพี่น้องก็จะมา
เราได้ เคยร่วมนะครับเคยปฏิบัติมานะครับเป็นประจำทุกปีนะครับ
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ใครมีอะไรก็มาครับข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อ
ในการตักบาตรนะครับแต่
แล้วก็เชิญชวนในวันที่ 9ที่ 9จะถึงนี้ครับ
เราจะเรียกนะครับในพื้นที่ของเรานะครับ เราจะเรียกตักบาตรข้าวีสารอาหารแห้งนะครับแต่จริงๆนะครับ
จะม เทศมหาชาติเลยครับเด้อ
วันนี้
ถ้าสาธุชนท่านใดสนใจจะมาจองเป็นเจ้าภาพ
เขาเรียกวัน ตักบาตรนะครับเทโวโรหณะนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็น
ก็ได้นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับแต่ละกันแต่ละกันนะครับ
วันขึ้น 15ค่ำเดือน 11นะครับ วันภาวนานะครับออกพรรษา
ตามกำลังศรัทธานะครับถ้าพี่น้องท่านใด
วันพรุ่งนี้
อยากจะ
นะครับก็จะออกพรรษานะครับในวันพรุ่งนี้
ร่วมทำบุญ
ดังนั้นนะครับก็ ถือโอกาสนะครับ กล่าวสวัสดีนะครับ แล้วก็ ร่วม อนุโมทนาบุญนะครับกับ ปู่ย่าตายายนะครับพี่น้องบ้านเรานะครับ
นี่ก็เชิญก็ไม่ค่อยชัด
ทุกท่านนะครับ
เชิญชวนนะครับมา
ส่วนวัดเรานะครับก็
ยังต้องการปัจจัยอีกหลายนะครับวัดท่ากระทุ่ม
จะมี พิธีนะครับ วันที่ 9นะครับเราก็จะมีพิธีเทศนะครับ เทศมหาชาตินะครับสำหรับในวันที่ 9ส่วนกฐินนะครับก็จะเป็นในวันที่ 19นะครับสำหรับกฐินนะครับ ปีนี้ของวัดเรานะครับ ดังนั้น ช่วง วันนี้นะครับก็จะเป็นในช่วงของการ
ครับสำหรับที่นี้ไว้นี่นะครับขอให้สาธุชนทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกท่านเลยครับสวัสดีครับ
ออกพรรษานะครับการตักบาตรนะครับ วันนี้นะครับพี่น้องปู่ย่าตายายเรานะครับ